เวลาเราพูดถึงการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยนะครับคำที่เราได้ยินกันบ่อยมากๆเลยก็คือ duration ใช่ไหมครับ ที่เอาไว้วัดความเสี่ยง แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันมีอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย เผลอๆอาจจะสำคัญกว่าในบางสถานการณ์ด้วยซ้ำนั่นก็คือ convexity หรือว่าความนูนนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ามันคืออะไร แล้วทำไมนักลงทุนถึงต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ดี เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยการเปรียบเทียบง่ายๆก่อนเลย เรามักจะใช้ duration เพื่อวัดว่าราคาของพันธบัตรเนี่ยมันจะอ่อนไหวแค่ไหน เวลาอัตราดอกเบี้ยเปลี่ยนไป ซึ่งก็เปรียบได้กับการวัดความเร็วของมันนั่นแหละครับ และคำถามนี้แหละครับ แล้วอัตราเร่งของมันคืออะไร นี่คือจุดเริ่มต้นสำคัญเลยที่จะทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย เพราะในการลงทุนนะครับ บางทีการรู้แค่ว่าเราไปเร็วแค่ไหน มันอาจจะยังไม่พอจริง โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ปัญหาของ duration กันก่อนเลยดีกว่า ว่าทำไมการรู้แค่ความเร็วมันถึงยังไม่พอ คือ duration มันเป็นตัวเลขที่บอกเราแบบคร่าวๆนะครับว่าถ้า yield หรืออัตราผลตอบแทนเนี่ยมันเปลี่ยนไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ราคาตราสารหนี้จะเปลี่ยนไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยๆเนี่ยมันให้ค่าประมาณที่ค่อนข้างแม่นยำและก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ แต่ปัญหาหลักของ duration ก็คือ มันมองความสัมพันธ์ระหว่างราคากับ yield เป็นเส้นตรงครับ ในขณะที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์นั้นมันเป็นเส้นโค้ง ซึ่งนั่นก็หมายความว่ายิ่ง yield เปลี่ยนแปลงไปเยอะเท่าไหร่ การคาดการณ์ของ duration ก็จะยิ่งเพี้ยนไปจากความเป็นจริงมากขึ้นเท่านั้นเลย แล้วไอ้ช่องว่างระหว่างเส้นตรงกับเส้นโค้งนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้การคาดการณ์มันผิดพลาด ต้องย้ำเลยนะครับว่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยแบบเยอะๆเนี่ย ความผิดพลาดหรือช่องว่างตรงนี้ จะกลายเป็นปัญหาที่แท้จริงสำหรับนักลงทุนที่เชื่อแต่ค่า duration เพียงอย่างเดียวเลย แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงล่ะ ก็ต้องใช้อัตราเร่งเข้ามาช่วยนะสิครับ ซึ่งนี่แหละครับคือบทบาทของ convexity ตัวที่จะเข้ามาช่วยปรับแก้ความโค้งนี้เอง ดังนั้นนะครับ convexity ก็คือตัวที่เข้ามาแก้ความคลาดเคลื่อนของ duration นั่นเองครับ มันคือตัวที่บอกว่าไอ้ความเร็วหรือ duration เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเมื่อดอกเบี้ยเปลี่ยนไป ซึ่งก็กลับไปที่การเปรียบเทียบเรื่องอัตราเร่งของเราตั้งแต่ตอนแรกเลย และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ย convexity หรืออัตราเร่งตัวนี้มันจะทำงานเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนเสมอเลย หรือที่เราเรียกว่า positive convexity ซึ่งมันหมายความว่าอะไร เรามาดูกันครับ เห็นภาพไหมครับ ลักษณะมีแต่ได้กับได้ของ positive convexity ก็คือ ไม่ว่าอัตราดอกเบี้ยจะปรับขึ้นหรือลง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงกับราคาพันธบัตรจะดีกว่าที่ duration คาดการไว้เสมอ พูดง่ายๆก็คือ ตอนดอกเบี้ยขึ้น เราก็จะขาดทุนน้อยลงกว่าที่คาด ส่วนตอนดอกเบี้ยลง เราก็จะได้กำไรมากขึ้นกว่าที่คาด ดีทั้งขึ้นทั้งล่องเลย มันเป็นประโยคที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมนักลงทุนเก่งๆ ถึงพยายามมองหาตราสารหนี้ที่มีค่า convexity สูง ๆ นั่นเอง เอาล่ะครับ พูดทฤษฎีมาเยอะแล้ว อาจจะยังไม่เห็นภาพ งั้นเราลองมาดูตัวเลขจริง ๆ กันดีกว่า ว่าเจ้า convexity เนี่ยมันเข้ามาช่วยปรับการคาดการณ์ของเราได้ยังไง สูตรมันอาจจะดูน่ากลัวนิดหน่อยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันแบ่งเป็น สอง ส่วนง่าย ๆ ส่วนแรกก็คือผลจาก duration หรือความเร็วที่เราคุ้นเคยกันดี และก็บวกด้วยส่วนที่ สอง ที่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือผลจาก convexity หรืออัตราเร่งนี่เองครับ ส่วนตัว delta y หรือ delta y ก็คือการเปลี่ยนแปลงของอัตราผลตอบแทนนั่นแหละครับ ลองดูสถานการณ์แรกกันนะครับ สมมุติว่าดอกเบี้ยขึ้นไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากค่า duration ที่เท่ากับ เจ็ด เนี่ย เราก็จะคาดว่าราคาจะลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่พอเราเอาค่า convexity ที่ เก้าสิบ เข้ามาคำนวณด้วยเนี่ย มันจะช่วยปรับให้การขาดทุนเนี่ยลดลงไป ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายที่แม่นยำกว่า คือขาดทุนเพียงแค่ หกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าพันธบัตรของเรามีราคา พัน บาทนะครับ การคำนวณโดยใช้แค่ duration หรือความเร็วอย่างเดียวเนี่ย จะบอกเราว่าเราจะขาดทุน เจ็ดสิบ บาท แต่พอเราเอา convexity เข้ามาช่วย เห็นไหมครับ ตัวเลขขาดทุนจริง ๆ มันเหลือแค่ หกสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ นักลงทุนขาดทุนน้อยกว่าที่คาดไว้ ต้องขอบคุณผลของ convexity เลยครับ ทีนี้ในทางกลับกันล่ะ ถ้าดอกเบี้ยมันลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ duration ก็จะบอกว่าเราน่าจะได้กำไร เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ convexity ก็จะเข้ามาทำงานเป็นโบนัสให้เราอีกแล้วครับ เพิ่มกำไรให้อีก ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์รวมเป็นกำไรทั้งหมด เจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เอาละครับ เรามารวบรวมทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นประเด็นสำคัญสำหรับนักลงทุนตราสารหนี้กันดีกว่าครับ ว่าเราควรจะหยิบอะไรไปใช้ได้บ้าง ข้อควรจำง่ายๆเลยนะครับ หนึ่ง. Positive convexity เป็นเหมือนเพื่อนแท้ของนักลงทุนเสมอ สอง. ถ้าต้องเลือกระหว่างพันธบัตรที่คล้ายๆกัน ให้เลือกตัวที่มี convexity สูงกว่าไว้ก่อน สาม. ในช่วงที่ตลาดดอกเบี้ยผันผวนมากๆ เนี่ย ความสำคัญของ convexity จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกครับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือต้องระวังพันธบัตรบางประเภทที่มี negative convexity เพราะมันจะทำงานกลับกันเลย คือทำให้เราเสียเปรียบทั้งขึ้นทั้งล่องครับ ก็ขอฝากคำถามนี้ทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ครั้งต่อไปที่เราจะเลือกซื้อตราสารหนี้สักตัวเนี่ย การมองแค่ความเร็วของมันอย่างเดียวเนี่ย มันจะพอจริงเหรอครับ